สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือเมื่อเขาไม่มีคุณ เขารู้สึกยังไง และชีวิตเขาเป็นยังไงนะคะ มาแอบส่องชีวิตเขาดีกว่า อันเนี้ยคลิปนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ เอ่อ ห่างหายหรือว่าเลิกลากันไปแล้ว ไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยกันแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าตามชื่อคลิปก็คือเมื่อเขาไม่มีคุณ อืมหมายความว่าคุณไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาแล้ว คุณไม่ได้ เอ่อ มีปฏิสัมพันธ์ใดๆกับเขาแล้ว ไม่ได้สนใจเขาแล้ว หรืออาจจะสนใจแต่ไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรแบบเนี้ยได้นะคะ อ่ะ เมื่อเขาไม่มีคุณเนี่ย เขาเป็นยังไง ชีวิตเขาเป็นยังไงคะตอนนี้ อืม เมื่อเขาไม่มีคุณเนี่ย ตอนนี้ก็คือเขาเองตัวเขาอ่ะก็พยายาม move on นะคะ พยายามที่จะก้าวต่อไป พยายามจะเริ่มต้นใหม่ ก็อาจจะมีมองหาคนนู้นคนนี้บ้าง แต่ว่าเหมือนการที่เขาได้รู้จักคุณเนี่ย ได้ผ่านช่วงเวลาอะไรต่างๆมากับคุณน่ะ คุณก็สอนเขาเยอะเหมือนกันนะ คือทำให้เขาโตขึ้นนะคะ ทำให้เขาแบบ เอ่อ มีเหตุมีผลขึ้น คิดหน้าคิดหลัง เราเห็นชัดในเรื่องของความใจเย็น และเรื่องของการมีเหตุผลของเขาอ่ะ เอ่อ ถ้าเขาจะคบใครใหม่ หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่อะไรอย่างเงี้ย เขาจะคิดเยอะ เขาจะคิดเยอะ เขาจะไม่วู่วาม โอเค ชอบ ชอบได้ คุยได้ แต่ถ้าจะคบใครจริงๆ เขาจะพิจารณาค่อนข้างนาน อืม จะต้องแบบว่าไม่ใช้แค่อารมณ์หรือความรู้สึก หรืออารมณ์ชั่ววูบอะไรแบบเนี้ย แต่จะมีการวิเคราะห์ มีการ ดูว่ามันเป็นไปได้ไหม สมเหตุสมผลหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างแบบมีสติแล้วก็ใจเย็นมากๆ และเขาเองเนี่ยนะคะ ในช่วงเนี้ยชีวิตเขาอ่ะ ก็เหมือนกับ เอ่อ อาจจะ ไปสนใจในเรื่องของงาน เรื่องของ อ่ะ อ่ะ บางคนอาจจะแบบ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆในที่เนี้ยคืออาจจะเป็นทำธุรกิจหรืองานใหม่ เปลี่ยนงานใหม่ หรืออาจจะมี เอ่อ งานอื่น คือไม่ได้เปลี่ยนงานแต่ว่ามีงานเสริมมีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามีแพลนอะไรในหัว เหมือนอยากจะทำอะไรใหม่ๆอะค่ะ หรือบางคนเริ่มทำไปแล้วด้วย แล้วก็ เอ่อ เอาหัวสมองอะมาคิดเรื่องนี้ซะมากกว่า เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องการสร้างตัวตนอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ที่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เรามองว่าเขาคิดถึง คิดถึงแต่ทำอะไรไม่ได้ คิดถึงแต่ก็ทำได้แค่คิดถึงเท่านั้นแหละ ทำได้แค่คิดนะคะ อืม เนี่ย ตอนนี้ชีวิตเขาอะค่อนข้างจะ lucky in game มากกว่า lucky in love นะคะ เออ อาจจะมีการแบบว่าปรึกษาหารือหรือว่าร่วมงานกับกับใครอะอาจจะมีแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหุ้นส่วนอ่าสมมุติถ้าเขาจะไปทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะกำลังดีลงานอยู่กำลังติดต่ออยู่เช่นบางคนต้องไปกู้กู้เงินหรือว่าอ่ากู้เงินมาลงทุนหรือว่าอาจจะไปดีลกับ ใครสักคนนายทุนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าไปหาเพื่อนร่วมลงทุนเป็นต้นเป็นต้นเหมือนกำลังอยู่ในช่วงปรึกษาหารือช่วงดีลงานช่วงที่แบบว่าเนี่ยเราถึงบอกว่าช่วงเนี้ยเขาไปโฟกัสเรื่องของการงานการเงินทรัพย์เป็นหลักเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะแล้วก็เอ่อ เหมือนชีวิตเขาอะค่อนข้างที่จะ เรียกว่าอยู่ในช่วงที่ Lucky in Game มันก็เป็นช่วงกอบโกยอะในมันไม่ได้มาบ่อยๆเนาะ มันไม่ใช่ว่าเอ่อ โอกาสดีๆหรือว่า ความโชคดีในเรื่องของงานเรื่องของเงินน่ะมันจะเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมพอมันเข้ามา มันมีโอกาสเข้ามาปุ๊บมันก็ต้องรีบคว้ารีบทำ อืม แล้วตัวเขาตอนเนี้ยก็เหมือนกับ เอ่ออาจจะได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุน อย่างที่บอกอะค่ะอาจจะแบบเป็นเรื่องของการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีนายทุนหรือว่ามีคนที่มีความรู้มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือเขา มาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนไปเอ่อชวนมาลงทุนด้วยกันเป็นต้นเป็นต้นนะคะ งานก็กำลังไปได้ดีกำลังไปได้สวยเรียกว่าเหมาะกับ การทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทีนี้กับคุณล่ะความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณ อืม โอ้โห โอเค อย่างที่บอกว่าเขาก็มีคิดถึงคุณนะ ซึ่งกับคุณเนี่ยความรู้สึกอะ มันเหมือนเป็นความผูกพัน ความผูกพันมัน มัน ยากที่จะลบเลือน มันยากที่จะ เอ่อ ลืมหรือว่าตัดออกไปจากชีวิตอะค่ะ มีความคิดถึง มีความห่วงใย คือคุณยังเป็นคนสำคัญของเขาอยู่นะ บางคนเนี่ยยิ่งถ้าเป็นกรณีเป็นสามีหรือภรรยาเก่าอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังคงรู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเขาอยู่ เพียงแต่ว่าเห็นสิบไม้ไหม ต่อให้เขาจะรู้สึกยังไง ยังรู้สึกดีอะไรแค่ไหน แต่เขาอ่ะจะไม่ทำอะไรนะ หมายความว่าเขาจะพยายาม ต่างคนต่างอยู่จะพยายามไม่ยุ่งกับคุณ คือเราเห็นตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเนี่ยมันเป็นอาการที่คิดถึง คิดถึงแล้วก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ เพราะเขาคิดมาดีแล้วนะคะ เขาเขาตัดสินใจเขาใช้เหตุใช้ผลนะช่วงเนี้ย คือไม่ได้ทำอะไรตามอารมณ์ เขารู้สึกว่า เอ่อ ต่อให้เขาคิดถึงคุณยังไง แต่บางทีอ่ะเขาก็ยังไม่ควรจะเข้าไปในชีวิตของคุณ ตอนนี้ไม่ควรจะติดต่อ ไม่ควรจะ เข้าไปยุ่งอะไรกับคุณอ่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่คุณควรจะได้ใช้เวลา กับตัวเองเพื่อที่จะ move on เขาเองก็เหมือนกัน เขาก็ต้องใช้เวลาเพื่อที่จะ move on ณ ตอนนี้เวลานี้มันอาจจะยังเร็วไปที่จะกลับมาคุยกันหรือกลับมาเป็นเพื่อนกัน กลับมาดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าให้เวลาให้เวลาคุณ ได้รักษาแผลใจ ต่อให้เขาจะรู้สึกดีรู้สึกห่วงคุณยังไง เขาก็อาจจะรู้สึกว่าตอนเนี้ยเขายังไม่พร้อม เขายังมีอย่างอื่นที่ต้องทำ มีเรื่องที่ต้องโฟกัส มีเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากๆ ในตอนนี้อาจจะยังไม่มีเวลา ที่จะไปสนใจเรื่องความรัก ยังไม่มีเวลาให้คุณ ต่อให้กลับไปตอนนี้เขาก็ไม่สามารถเป็นคนรักที่ดีหรือเป็นในแบบที่คุณต้องการ หรือแบบที่คุณพอใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็เลยทำได้แค่อยู่นิ่งๆ มีความรู้สึกดีๆ หวังดีแหละนะคะ หวังดี แล้วก็ เก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อน เก็บความรู้สึกเอาไว้ก่อน แต่อย่างนี้นะ เมื่อวันหนึ่ง เมื่อวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพร้อม เขาสมบูรณ์ เขาเอ่อมีความรู้สึกว่า โอเค เรื่องอื่นอะมันเรียบร้อยไปแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรน ไม่ต้องไปเสาะหา ไม่ต้องพยายามทำนู่นทำนี่ ไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรมากแล้ว เช่นเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเสถียรเรียบร้อย ค่อนข้างมีความมั่นคง ก็มีโอกาส เนี่ย เห็นไหม มีโอกาสที่เขาอ่ะ อาจจะ กลับมาหรือว่าอาจจะต่อให้ไม่ได้เป็นคนรัก ไม่ได้กลับมาขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ในฐานะคนรักหรือฐานะแฟน ก็อาจจะเป็นในฐานะเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นในฐานะเอ่อ คนที่มีความรู้สึกดีๆต่อกัน เรามองว่าหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆ ที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณในวันหนึ่ง ในวันหนึ่งเมื่อเขาพร้อม เมื่อเขาแบบไม่มีภาระไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วอะนะคะ อืม เห็นไหม มันเป็นความจำเป็นนะคะ ที่คุณสองคนจะต้องแยกกัน หนึ่ง เพื่อแยก แยกย้ายกันไปเติบโต แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองอะ มันเป็น คืออย่างนี้ มัน มัน มันเหมือนกับ ความจำเป็น ที่คุณจะต้องแยก ต่อให้อะยังรักกันอยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆกันอยู่ มันก็จะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างอะ ที่ทำให้ จำเป็นต้องห่าง จำเป็นต้องแยกกัน อืม วันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ บางคนบางคู่เนี่ยขอเพิ่มขอเปิดเพิ่มเติมแล้วกันนะ บางคนบางคู่เรามีความรู้สึกว่าอาจจะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มันเป็นการแยกกันชั่วคราว เป็นการแยกกันเพื่อเหตุผลอะไรบางอย่าง เช่น มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่ควร ไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็เลยต้องต้องห่างกันไปก่อน บางคนเนี่ยเจอกันในช่วงเวลาที่ ยังความคิดความอ่านอะไรเนี่ยมันยังไม่เสถียรอะแต่พอได้แยกย้าย เริ่มได้คิด เริ่มเติบโตขึ้นไอ้อย่างที่บอกไปอะอย่างเขาเนี่ย ตอนนี้เขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น เพราะเขาได้เรียนรู้อะไรจากคุณมามาก หลังจากที่จบไปแล้ว ได้คิดได้ คำนวณความผิดพลาดของตัวเองในอดีต ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรตามอารมณ์แล้ว เริ่มมีเหตุมีผล เริ่มนิ่งได้เยอะแล้ว ตอนที่อยู่กับคุณคบกับคุณเขาอาจจะใจร้อน เขาอาจจะแบบวู่วามอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย บางทีอ่ะการแยกกันอ่ะ มันก็มีข้อดีก็คือ เป็นการที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างได้คิด ต่างฝ่ายต่างได้แบบ ไปทบทวน ทบทวนตัวเอง ได้ปรับได้แก้ไขข้อผิดพลาดของตัวเอง แล้วเมื่อวันหนึ่งอ่ะ เมื่อพร้อมนะคะ เราบอกแล้วว่ามีโอกาส มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ หรือว่าเขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง อืม อืม เนี่ยนะคะ คือ โอเคแหละ ถ้าลักษณะเนี้ยมันเป็นลักษณะที่แยกกันชั่วคราว มีโอกาสได้ return นะ แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่ากรณีเนี้ยเป็นกรณีที่ ไม่ใช่ความรักที่มัน toxic มาก คือเขาไม่ได้ไปทำอะไรรุนแรงกับคุณ ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย หรือทำร้ายจิตใจแบบแสนสาหัส ทำแล้วทำอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนเนี้ยคือบางทีอะช่วงเวลา ช่วงเวลาอะไรต่างๆ มันอาจจะยังไม่เหมาะสม มันอาจจะยังมีปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยทำให้จำเป็นต้องห่าง จำเป็นต้องแยกกันไปก่อน แยกกันไปเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อคุณ คุณเองตอนเนี้ยก็ควรจะไปโฟกัสที่ตัวเอง ทำตัวเองให้ดี ลักษณะมันคล้ายๆคู่ twin flame อะค่ะ ที่มันจะต้องมีช่วง separate กันช่วงหนึ่งนะคะ พอ separate แล้วมันได้ไปคิดได้ไป โฟกัสตัวเองไปเติบโตขึ้น ต่างคนต่างเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แล้วได้กลับมาเจอกัน มันก็จะกลายเป็นวงกลมสองวงนะคะ เป็นเป็น infinity อะไรแบบเนี้ย เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างขาด คนนึงก็ขาด คนนึงก็ขาด แล้วมาคาดหวังว่าจะมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน ถามว่ามันได้ไหม มันก็พอได้ แต่มันก็น้อยนะ มันก็ มันก็น้อยอะที่จะสามารถเติมเต็มกันได้สมบูรณ์อะและอีกอย่างนึงอะในเมื่อ เอ่อถ้ามันเป็นกรณีแบบเนี้ยต่างคนต่างต้องการ ความเอ่อการเติมเต็มจากอีกฝ่ายหนึ่ง นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวเองได้เลยนะถ้าวันหนึ่งขาดเขาไปเราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์อีกแล้ว กลับมาไม่สมบูรณ์อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการแยกกันไปสมบูรณ์ในตัวของตัวเองแล้วกลับมาเจอกันอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ perfect มากกว่าลงตัวมากกว่าแล้วทุกอย่างมันจะราบรื่นนะคะเห็นไพ่ wedding เนาะแล้วก็ this could be the one นะคะ มีโอกาสได้กลับมา return สูงนะอืมแต่ตอนนี้คุณต้องไปรักตัวเองทำตัวเองให้ดูดีอย่าปล่อยตัวโทรมนะแล้วก็หันมาใส่ใจตัวเองลงทุนกับตัวเองลงทุนในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องความสวยความงามเรื่องความรู้ การพัฒนาตัวเอง แล้วก็เรื่องของการควบคุมสติอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอืมวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา ก็จะมีโอกาสได้กลับมา อย่าปล่อยให้เขาไปพัฒนาตัวเองอยู่คนเดียวแล้วคุณอยู่กับที่ไม่พัฒนาคุณก็จะยิ่งเสียเวลาคือมันจะยิ่งนานมันจะเกิดความไม่เท่าเทียมกัน เนี่ย justice มันคือความเท่าเทียมเห็นไพ่นี้เกิดขึ้นนะคะถ้าคุณถ้าคุณยังด้อยกว่าเขาเขาใช้เวลาช่วงเนี้ยโอกาสเนี้ยไปพัฒนาตัวเองเขาเติมเต็มตัวเองละเรียบร้อยเขาเป็นวงกลมที่สมบูรณ์แต่คุณยังเป็นวงกลมที่ ที่แหว่งแหว่งที่ขาดขาดอยู่เพราะคุณไม่ทำอะไรคุณไม่พัฒนาตัวเองคุณไม่ move on คุณไม่หันมาโฟกัสตัวเองไม่รักตัวเองไม่ดูแลตัวเอง มันเกิดความไม่เท่าเทียมแล้วคุณจะกลับมาหากันได้ยังไง อืม โอเคนะคะประมาณนี้จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ